ค่ะและบริเวณแรกของเรานะคะก็คือลานสภาเวชของเรานั่นเองค่ะซึ่งบริเวณจุดนี้นะคะเราจะให้น้องๆนะคะนำสัมภาระหรือว่าอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้นะคะมาวางไว้นะคะเพื่อที่จะทำการฉีดพ่นนะคะฆ่าเชื้ออุปกรณ์นั่นเองค่ะและต่อไปนะคะเราก็จะไปที่จุดคัดกรองกันเลยนะคะพี่แพทคะ
ค่ะเราไป
และนี่นะคะก็คือบริเวณจุดคัดกรองของเรานะคะพี่แพทคะซึ่งวันนั้นนะคะเราจะมีเต็นท์นะคะมาวางนะคะเพื่อคัดกรองน้องๆนะคะโดยที่เราจะคัดกรองผู้ปกครอง1คนนะคะแล้วก็นักศึกษา1คนค่ะต่อไปเป็นอะไรคะพี่แพทคะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูในส่วนของอาคารปฏิบัติการนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่สำหรับการรายงานตัวนักศึกษานะคะซึ่งอาคารนี้นะคะจะดำเนินการอยู่ในส่วนของการปฐมนิเทศนักศึกษา แล้วก็ขั้นตอนการรายงานตัวของนักศึกษาทั้งหมดค่ะ
และนอกจากนี้นะคะเรายังมีจุดที่รองรับท่านผู้ปกครองนะคะพี่แพทค่ะหรือว่าญาติๆนะคะที่ไม่ได้เข้าร่วมในการประชุมนะคะให้สามารถที่จะรอด้านนอกได้นั่นเองค่ะโดยที่เป็นจุดไหนนะคะเราสองคนนะคะจะพาทุกท่านไปชมกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันที่บริเวณโรงอาหารของเรานะคะซึ่งเราจะใช้เป็นที่รองรับท่านผู้ปกครองแล้วก็นักศึกษาใหม่นะคะที่จะมารายงานตัวในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ค่ะ ค่ะตอนนี้เราอยู่ในส่วนไหนของวิทยาลัยคะพี่แพทคะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของหอ5นะคะ ซึ่งเป็นหอสำหรับการจัดการเรียนการสอนของภาควิชาโสตทัศนศึกษาทางการแพทย์ แล้วก็ภาควิชารังสีเทคนิคค่ะ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของชั้น 3 ชั้น 4 ชั้น 5 ใช่ไหมคะจะเป็นในส่วนของหอนอนนักศึกษาหญิงปี 1ที่จะเข้ามาใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งน้องๆที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็จะนอนที่หอนี้นะคะ อันนี้ก็จะเราจะมาอยู่ในโซนของห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำของวิทยาลัยเรานั้นจะเป็นห้องน้ำรวมนะคะ ซึ่งแยกระหว่างห้องสุขานะคะ แล้วก็ห้องอาบน้ำนะคะ ซึ่งแต่ละห้องนะคะจะมีทั้งหมด 4 ห้องด้วยกันค่ะ น้องๆนะคะสามารถที่จะซื้อข้าวของเครื่องใช้เนาะอุปกรณ์สำหรับการอาบน้ำต่างๆนะคะ แล้วก็ใส่ไว้ในตะกร้านะคะ แล้วก็สามารถที่จะหิ้วเข้ามาอาบน้ำบริเวณนี้ แล้วก็ออกไปบริเวณห้องพักของตัวเองได้ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีในส่วนของโซนอาบน้ำเนาะโซนสุขาเราไม่ต้องไปหรอกนะคะ โซนอาบน้ำนะคะ ก็จะเป็นห้องฝักบัวนะคะ ซึ่งเด็กๆก็มีถามกันอันนี้เป็นห้องฝักบัวแล้วก็จะมีในส่วนของอ่างล้างมือล้างหน้าต่างๆนะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ ใช้สำหรับการแปรงฟันอะไรพวกนี้ได้นะคะ
ค่ะและในส่วนของโซนห้องสุขานะคะใน1ชั้นนะคะเราก็จะมีอยู่4ห้องเหมือนกันนะคะเราก็จะแบ่งแยกอย่างชัดเจนเลยนะคะห้องสุขานะคะเราใช้สำหรับเป็นอะไรคะหรือว่าส่วนตัว แล้วค่ะ อันนี้นะคะก็จะมีอยู่แค่4ห้องต่อชั้นค่ะ